ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ອາການບິດບໍ່ສຸດທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່? ທຸກຄົນ วันนี้มาเจอกับข้าพเจ้า Bounlome channel อีกแล้วทุกคน วันนี้ข้าพเจ้าได้รถ Wave S กับอาการเครื่องหลวม มีอาการควันออกท่อเนาะทุกคนเนาะ ຕິດເບິ່ງກັນທຸກຄົນ ອາການຂອງມັນຄືຈະມີສຽງດັງແກກໆພ້ອມນະທຸກຄົນ ດຽວມາເບິ່ງກັນ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ອາການບິດບໍ່ສຸດທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່? ມີສຽງດັງ. ໂອເຄ <coughs> ດຽວທີນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາຮື້ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງວ່າມັນເປັນເພາະສາເຫດໃດທີ່ມັນດັງ ແລະກໍອາການມີຄວັນຂາວນະທຸກຄົນເນາະ. เครื่องหลวมแน่ๆ แล้วทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เราจะมาเช็คที่โซ่ราวลิ้นดูทุกคน นี่เห็นบ่ทุกคน โซ่ราวลิ้นก็หย่อน เดี๋ยวทีนี้จะมาถอดดูที่แคม แล้วก็เอาปลอกสูบไปคว้านเปลี่ยนลูกใหม่ เพราะว่ามันควันเนาะทุกคนเนาะ ทีนี้ก็จะมาดูที่แคมแล้วก็ตัวกดวาล์วอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้าได้ถอดปลอกสูบออกมาแล้ว ทุกคนเห็นบ่ มันก็จะมีรอยขีดข่วนในปลอกสูบทุกคน ก็นี่แหละคืออาการน้ำมันเครื่องแห้งมาก่อนเนาะทุกคนเนาะ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່? มันก็จะมีรอยขีดข่วนนะ เบิ่ง เดี๋ยวจะมาดูที่ลูกสูบ มาดูที่ลูกสูบ เอา ถึงจะเห็น เห็นบ่ทุกคน นี่คืออาการไหม้ของลูกสูบเนาะทุกคนเนาะ สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้สูบไหม้แบบนี้ได้ก็คือน้ำมันเครื่องแห้งเนาะทุกคนเนาะ ບໍ່ຕ້ອງສືບເລີຍທຸກຄົນ น้ำมันเครื่องแห้งมาก่อน คือใช้ไปแล้วก็บ่ค่อยได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็ใช้จนลืมเติมอะทุกคนเนาะ ก็อยากให้ทุกคนมีวินัยในการขับขี่รถ ก็คือ หนึ่ง ต้องดูที่ระยะการถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งเนาะทุกคนเนาะ ก่อนจะใช้งาน ຖ້າເຮົາບໍ່ໃສ່ໃຈໃນການເຕີມນ້ຳມັນເຄື່ອງນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ เครื่องยนต์ของเราก็จะสึกหรอได้ง่าย หนึ่งเลยคือสูบแหวน สองมาก็คือคลัตช์ลื่นเนาะทุกคนเนาะ ก็จะเป็นลูกปืนข้างข้อ ลูกปืนข้อเหวี่ยง ลูกปืนราวเกียร์ พวกนี้ก็จะสึกหรอได้ง่าย ຖ້າເຮົາບໍ່ຄ່ອຍປ່ຽນນ້ຳມັນເຄື່ອງເນາະ ก็ฝากไว้ทุกคน คนใดที่ใช้รถก็ ให้มีวินัยในการใช้ ก็ให้ทุกคนหมั่นถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวทีนี้ข้าพเจ้าจะถอดลูกสูบออก แล้วก็จะไปดูที่แคมอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันมีรอยบ่ ข้าพเจ้าก็ได้ถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวจะมาดูที่แคมแล้วก็ตัวกดวาล์วเนาะทุกคนเนาะ ว่าสาเหตุที่มันดังเนี่ย มันเป็นที่ตัวกดวาล์วหรือบ่เนาะทุกคนเนาะ ตัวกดวาล์วตัวนี้ก็เป็นหลุมนิดนึง ก็มาดูที่ตัว ID ตัวกดวาล์วข้าง ID เนาะ ตัวกดวาล์วข้าง ID ก็ยังดีอยู่ โอ้ แคมดูทุกคน ดูแคม แคมต้องได้เปลี่ยนนะทุกคน แล้วก็ตัวกดวาล์วก็ต้องได้เปลี่ยนนะ เพราะว่ามันเป็นหลุมหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะเช็ดให้ทุกคนได้เบิ่งกัน นี่เนาะ ก็รถท่านใดที่มีเสียงดัง ปรับตัวกดวาล์วแล้วบ่หาย ก็ต้องมาดูที่แคมแล้วทุกคนเนาะ แคมนี่เป็นรอย เนื่องจากน้ำมันเครื่องแห้งมาก่อน เห็นบ่ทุกคน เป็นเส้นเลย เส้นแบบนี้ถ้าเราปรับตัวตั้งวาล์วยังไงก็ไม่หายเนาะทุกคนเนาะ โอเค จะมาเช็คที่ดอกวาล์วทุกคนว่าดอกวาล์วรั่วหรือบ่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันมีอาการสะดุด เวลาเร่งมันจะสะดุด แล้วก็เดินเบาบ่ค่อยได้ดับเนาะ ก็มาเช็คดูว่ารั่วหรือบ่ ตัวนี้ไอเสียบ่รั่วทุกคน เดี๋ยวมาดูที่วาล์วไอดีเนาะ ดูที่วาล์วไอดีกันว่ามันรั่วหรือบ่ กรอกน้ำมันเข้าไปแล้วมาดู ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะทุกคน ก็แค่นี้ก็ใช้ได้ทุกคนเนาะ วาล์วไอเสียไอดีก็ยังใช้ได้อยู่ ก็เปลี่ยนแต่แคมแล้วก็ตัวกดวาล์ว ทุกคนถ้าประกอบเครื่องทุกครั้งนะทุกคนเนาะ ให้ทุกคน เนื่องจากน้ำมันเครื่องเคยแห้งแบบนี้มาก่อนนะทุกคนเนาะ วิธีประกอบเครื่องให้เข้าไปต้องเช็คที่ระบบน้ำมันก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่เห็นบ่ เคยน้ำมันเครื่องแห้งมาก่อน นี่ลูกสูบมันไหม้เนี่ย เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาเทสที่รูน้ำมัน ว่าระบบน้ำมันทำงานดีหรือบ่ ก็ให้ทุกคน สตาร์ทเครื่องดูทุกคนเนาะ ลักษณะแบบนี้ จับโซ่ขึ้นแบบนี้นะทุกคนเนาะ แล้วก็สตาร์ทเท้านะทุกคนเนาะ สตาร์ทเท้าแบบนี้ แต่ทีนี้จะมาเช็คว่าน้ำมันเครื่อง รูน้ำมันตรงนี้มันทำงานดีปกติหรือบ่เนาะ ว่าน้ำมันเครื่องมันจะพุ่งออกมาดี หรือจะพุ่งหน่อย หรือพุ่งแรง เดี๋ยวมาเทสดูทุกคน ถ้าพุ่งไม่แรงก็ต้องได้ไปเช็คที่ปั๊มน้ำมันเครื่องเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าก่อนจะประกอบเครื่อง ก่อนจะประกอบสูบ ลูกสูบครั้ง ต้องเทสที่ระบบน้ำมันก่อนเนาะ ว่าน้ำมันเครื่อง ระบบน้ำมันเครื่องเนี่ยมันทำงานดีหรือบ่เนาะทุกคนเนาะ ก็ให้ทุกคนจับโซ่ราวลิ้นขึ้นมาแบบนี้เนาะ ลักษณะมือข้าพเจ้า ก็จะมาสตาร์ทเครื่องดูทุกคนเนาะ ก็จะมาเทสดูว่าน้ำมันเครื่องมันขึ้นดีหรือบ่ ต้องสตาร์ทแรงๆ ทุกคน เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ทุกคน น้ำมันเครื่องพุ่ง มาดูทุกคน เห็นบ่ทุกคน รอยน้ำมันเครื่องพุ่งมาถึงนี่เลย แสดงว่าปั๊มดีเนาะทุกคนเนาะ ปั๊มน้ำมันเครื่องดี ทีนี้ก็ให้ทุกคนประกอบเข้าไปได้เลยเนาะ โอเค ทุกคน ตอนนี้ โอเค ทุกคน ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยทุกคน ก็ประกอบเสร็จแล้วจะมาสตาร์ทให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ อาการมีเสียงดังเคกอยู่ที่หัวลูกสูบและควันขาว ตอนนี้ก็เปลี่ยนลูกสูบไปแล้ว คว้านลูกสูบใหม่ แล้วก็เปลี่ยนแคม เปลี่ยนตัวกดวาล์วใหม่ ทีนี้ก็จะมาสตาร์ทให้ทุกคนได้ฟังเสียงกัน เห็นบ่ทุกคน นิ่มเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยทุกคนเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคน